จากข่าวหนักๆนะคะเรามาดูที่ข่าวกีฬากันบ้างค่ะแบบสบายๆนะคะเพราะว่าทาง โรงพยาบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเขาได้มีการจัดฟุตบอลนะคะเพื่อที่จะเสริมความสามัคคีระหว่างหน่วยงานด้วยกันค่ะ
เป็นสนามจัดการแข่งขัน
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะนายนิรวัฒน์ปุณกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสัมพันธ์ครั้งที่สี่ระหว่างหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะโดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรของหน่วยงานราชการนั้นมีการพัฒนาร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งสมบูรณ์เป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างสุขภาพสำหรับประชาชนและส่งเสริมความสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างหน่วยงานราชการภายในจังหวัดอันจะนำไปสู่ประโยชน์ของประชาชนได้ต่อไปนะคะ โดยงานนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ร่วมแข่งขันค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะก็นับเป็นครั้งที่สี่ในการสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริษัททิปโก้ฟู้ด ประเทศไทยจำกัดมหาชนและกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ค่ายพระมงกุฎเกล้านะคะ สำหรับทีมฟุตบอลของหน่วยงานราชการซึ่งอยู่ในชุดสีเขียวก็นำทีมโดยหม่อมราชวงศ์ดำรงศักดิ์เกษมสรรผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พันตำรวจโทมนัสรุ่งนาครองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามพันตำรวจโทพฤหัสสังประเสริฐนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในส่วนของทีมโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะนำทีมโดยนายแพทย์พิภพเจนสุทธิเวชกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายแพทย์วิทูลศรีสุขเจริญนายแพทย์จุมพลฟูเจริญพร้อมเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์มาร่วมลงแข่งขันนะคะสำหรับบรรยากาศในการแข่งขันทีมของหน่วยงานราชการนะคะได้มีการเล่นบุกพับสนามตั้งแต่นาทีแรกจนทีมของโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นั้นต้านทานไม่ไหวนะคะเสียประตูแรกในนาทีที่สิบห้าจากนั้นทีมโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะก็สามารถตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ยี่สิบห้าจากการยิงลูกโทษนอกเขตอย่างสวยงามค่ะต่อมาอีกห้านาทีนะคะทีมหน่วยงานราชการก็ขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งอีกครั้งแต่แล้วก่อนหมดเวลาหนึ่งนาทีค่ะทีมโรงพยาบาลประจวบนั้นสามารถตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองได้ และในช่วงพักครึ่งเวลาเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษค่ะระหว่างทีมหญิงโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์พบกับทีมอาวุโสหน่วยงานราชการซึ่งก็สร้างความสนุกสนานให้กับกองเชียร์เป็นอย่างมากนะคะผลปรากฏว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะจากนั้นก็เป็นการแข่งขันครึ่งเวลาหลังนะคะซึ่งสองทีมนั้นสามารถทำประตูกันได้อีกทีมละสองลูกหมดเวลาเสมอกันไปแบบมิตรภาพค่ะสี่ประตูต่อสี่ค่ะ
เดี๋ยวกันละเอาเลยครับผ่าตัด อีกทีนึง ยึดพอลงมากองบินเอาไว้ ยึดเอาไว้นั่นแหละถูกต้องแล้วถูกต้องไปเลย ไปเลยเอาละยึดนายประตูไว้คนหนึ่ง ยึดนายประตู จับเอาไว้ครับ โอ้โหคุณหมอ ยิง โอ้โหนะครับ
ช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวรอบวันค่ะ และเช่นเคยนะคะช่วงโค้งสุดท้ายของการนำเสนอข่าวท้องถิ่นค่ะก็ไปติดตามประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นนะคะในส่วนของเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ในช่วงของข่าวรอบวันกันค่ะ
นะคะสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นนะคะ
เทศบาลตำบลไร่เก่าจัดประชุมประชาคมเมืองเพื่อทบทวนกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลและจัดทำแผนพัฒนา
หรือส่วนราช
สาม ปี โดยมีวาระการประชุม ห้า วาระ ซึ่งวาระที่สำคัญคือการแต่งตั้งคณะกรรมการร่างแผนงาน คณะกรรมการตรวจสอบ และคณะกรรมการติดตามผล ซึ่งก็มีทั้งผู้นำชุมชนและคณะกรรมการชุมชนที่เข้าร่วมประชุมกว่า เจ็ดสิบ คนสำหรับแผนพัฒนา สาม ปีได้มีการนำยุทธศาสตร์ใน ห้า ด้านในการบริหารงานของเทศบาลมาพิจารณาควบคู่กันไปเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านในชุมชนมากที่สุด
นะคะยังมีองค์กรอื่นนะคะก็
ที่อาคารจันทองโรงเรียนนายสิบทหารบกพลตรีนรินทร์ลัคนารองเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธานในพิธีทำบุญวันสถาปนาโรงเรียนนายสิบทหารบกครบรอบปีที่ สี่สิบสี่ โดยมีการประกอบพิธีทางสงฆ์ถวายผ้าบังสุกุลแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระครูสถิตรัตนธรรมเจ้าอาวาสวัดธรรมวารีศรีรัตนารามพร้อมพระภิกษุสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสถาปนาครบรอบปีที่ สี่สิบสี่ และร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งร่วมกับครอบครัวและข้าราชการที่ปฏิบัติงานภายในหน่วยเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว โรงเรียนนายสิบทหารบกจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาและเนื่องในวันสถาปนาโรงเรียนนายสิบทหารบกครบรอบปีที่ สี่สิบสี่ โดยมีกำลังพลและข้าราชการทหารเข้าร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากซึ่งสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมได้จัดขึ้นที่ศาลาอเนกประสงค์โรงเรียนนายสิบทหารบกโดยการบริจาคโลหิตเป็นโครงการของสภากาชาดไทยโดยให้หน่วยงานทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อนำโลหิตที่ได้ไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ประสบเหตุที่ต้องการเลือด นายกรกิจเทียมเทศผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปราณบุรีพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์จัดโครงการมิวสิกมวลชนสัมพันธ์เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในงานได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ ณ หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้าน อีกทั้งให้มีการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง การลงคะแนนเสียงการเลือกตั้งในการเลือกคนที่รักและเลือกพรรคที่ชอบ มีการแสดงดนตรีมาสร้างความบันเทิงให้กับผู้ร่วมกิจกรรม คณะกรรมการเจ้าแม่เทียนหงเซเบาะตลาดปลาได้จัดให้มีพิธีอัญเชิญเจ้าแม่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตอำเภอปราณบุรีเพื่อร่วมชมงิ้วในงานงิ้วประจำปีสมโภชเจ้าแม่ซึ่งปีนี้จัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้รวม สี่ วัน สี่ คืน ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ถือเป็นการจัดสมโภชเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ้าแม่โดยครั้งนี้จัดให้มีขึ้นถึง สี่ วันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปภายในงานสมโภชมีการแสดงงิ้วภาพยนตร์มีอาหารที่ถือว่าเป็นเทศกาลทุกครั้งในการจัดงานคือหมูสะเต๊ะและข้าวต้มจึงขอเรียนเชิญประชาชนในเขตอำเภอปราณบุรีและต่างอำเภอมาร่วมกันชมงานและร่วมกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในอำเภอปราณบุรีให้ความเคารพนับถือ โรงพยาบาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดพิธีทำบุญใส่บาตรเนื่องในโอกาสครบรอบ ห้าสิบหก ปีของโรงพยาบาลที่บริเวณอาคารผู้ป่วยในโดยมีนายแพทย์บุญเลิศศรีวรารองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาระบบบริการสุขภาพพร้อมคณะผู้บริหารโรงพยาบาลและคณะแพทย์เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สี่สิบเก้า รูปสำหรับกิจกรรมดังกล่าวทางโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีได้ถือเอาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดของโรงพยาบาลซึ่งกิจกรรมนี้ยังเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นายนิพนธ์เมธานพคุณประธานกตตรสภ.หัวหินได้เชิญคณะกรรมการติดตามการทำงานของตำรวจเมืองหัวหินหรือกตตรพร้อมด้วยประธานชุมชนรวม สามสิบสี่ ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามการทำงานของตำรวจซึ่งในที่ประชุมได้มีการหยิบยกปัญหาวัยรุ่นยกพวกทะเลาะวิวาทในยามวิกาลของวัยรุ่นในซอยหัวหินสิบมาพูดคุยซึ่งเบื้องต้นทางสภ.หัวหินจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจออกตรวจสอบให้ถี่ขึ้นและนอกจากนี้นายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้มีการมอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้สภ.หัวหินเพื่อสนับสนุนการทำงานของตำรวจชุมชน นายชำนิแซ่ตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหินเปิดการอบรมลูกเสืออาสากกตขึ้นซึ่งเป็นโครงการที่ทางโรงเรียนได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดโครงการฝึกอบรมลูกเสืออาสากกตเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยรุ่นทบทวนเพื่อทบทวนความรู้เรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและทบทวนภารกิจของลูกเสืออาสากกตในการรณรงค์การเลือกตั้งตลอดจนการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการคนชราและประชาชนทั่วไปที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ซึ่งครั้งนี้มีลูกเสือเนตรนารีอาสากกตโรงเรียนหัวหินเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวนกว่า ห้าสิบ คน เช่นเดียวกับที่อำเภอปรานบุรีเจ้าหน้าที่และพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการให้ความรู้และอบรมแก่ลูกเสืออาสากกต.เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยและการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ สาม กรกฎาคมให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปรานบุรีจำนวนหนึ่งร้อยคนโดยมีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบและการประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดมีการเตรียมหลักฐานแสดงตนได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนบัตรที่ทางราชการออกให้มีรูปถ่ายและเลขประจำตัวซึ่งการเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้และการเลือกตั้งสสจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน นายชนะการ อสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนพาณิชย์ พร้อมด้วยคณะครูได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณของครู ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ นอกจากนี้ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน สิบสี่ ทุนด้วย ด้านโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยจัดพิธีไหว้ครูโดยมีนายกิติพงษ์เทพพานิชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้นำคณะครูอาจารย์มาพร้อมกันที่บริเวณด้านหน้าเวทีภายในหอประชุมของวิทยาลัยเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวแทนนักเรียนนักศึกษาของแต่ละคณะนำพานดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักความเคารพและความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ทุกคนที่ได้อบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของการศึกษาเล่าเรียนควบคู่กันไปด้วยทั้งนี้ภายในพิธีนอกจากจะมีการไหว้ครูอาจารย์แล้วตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนยังได้นำพานดอกไม้และธูปเทียนกราบไหว้พระราชสุวรรณมุนีเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที